ยุทธศาสตร์นโยบายแอลกอฮอล์ระดับชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการกำหนดทิศทางในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมาย ก้าวสู่ทศวรรษที่สอง สถานการณ์การบริโภคของคนไทยโดยรวมดีขึ้น แนวโน้มการดื่มของคนไทยและค่าใช้จ่ายในการบริโภคลดลง แต่เด็กวัยรุ่น สิบห้าถึงสิบเก้า ปี หรือนักดื่มหน้าใหม่ ยังคงเป็นกลุ่มที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ เพราะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เพื่อหยุดยั้งแนวโน้มการเติบโตของนักดื่ม โดยเฉพาะนักดื่มหน้าใหม่ ทุกภาคส่วนของสังคมไทยในเวลานี้จึงร่วมกันผลักดันต่อในระดับนโยบาย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในเชิงวัฒนธรรม หรือในเชิงพฤติกรรม
ในหลายทศวรรษที่ผ่านมาการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของคนไทยเนี่ยเพิ่มสูงทวีขึ้นตามกลไกการตลาดยุคใหม่ สิ่งที่ตามมาด้วยคือผลกระทบทางสุขภาพจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สสเองเข้ามาเริ่มดูตามพันธกิจของเรานะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตอนนั้นสถานการณ์นอกจากการเพิ่มทวีของการบริโภคและปัญหาแล้วเนี่ยในส่วนของกลไกรับมือไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการที่เกี่ยวข้องที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายกติกาสังคมที่เกี่ยวข้องกลุ่มประชาสังคมที่เอาจริงเอาจังต่อปัญหานี้นะครับก็แทบจะไม่มีเลยตรงนั้นเองเราก็เริ่มต้นด้วยการที่วางยุทธศาสตร์สำคัญของสามพลังเนี่ยนะครับก่อตั้งศูนย์วิจัยปัญหาสุราขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นแกนหลักในการที่นำนักวิทยาการในสหวิทยาการที่เกี่ยวข้องกับการจะดูแลควบคุมแอลกอฮอล์เนี่ยให้มาสร้างงานวิจัยที่สำคัญนะครับส่วนที่สองเองเราก็เชิญชวนภาคประชาสังคมที่เห็นปัญหานี้นะครับเข้ามาร่วมกันชื่อสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าทั้งสื่อสารทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่างๆจากสองกลไกแรกเนี่ยนำไปสู่การผลักดันด้านนโยบายที่ชัดเจนขึ้นเริ่มมีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อผลทางสุขภาพมากขึ้นจนเกิดรูปธรรมสำคัญคือในพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเสาหลักของทางกฎหมายที่ใช้ต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน
พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือกฎหมายฉบับแรกของไทยที่มีขึ้นเพื่อควบคุมป้องกันแก้ไขปัญหานี้โดยตรง โดยดรนายแพทย์บัณฑิตสอนไพศาลเป็นหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันนโยบายนี้ ทั้งในระดับกรรมาธิการยกร่าง และการผลักดันในการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จากนโยบายไปสู่การบังคับใช้มีการขับเคลื่อนร่วมมือกันของภาครัฐกับภาคประชาสังคม
ในส่วนของการทำงานที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ได้มีผลออกมาใช้บังคับเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ได้มีการพัฒนาการในการดำเนินการมาเป็นลำดับนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ย แม้ว่าออกมาดีอย่างไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าไม่บังคับใช้เนี่ยก็ไม่มีผลที่จะคุ้มครองประชาชนได้จริงนะครับ ซึ่งตอนช่วงต้นๆเนี่ยในส่วนของภาคธุรกิจก็เห็นว่าเรามีการบังคับใช้จริงก็ เริ่มมีวิวัฒนาการในการดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายมากขึ้นนะครับ การฝ่าฝืนกฎหมายก็ลดน้อยลง ช่วงหลังเนี่ยนะครับก็ได้มีการคำพิพากษา ทั้งจากศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ แล้วก็ศาลฎีกานะครับชัดเจนขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการโฆษณาเดิมเนี่ย ที่มีการโฆษณาจะเห็นขวดเหล้าขวดเบียร์ เห็นน้ำเหล้าน้ำเบียร์เทมาเลย แล้วก็ยกดื่มกันเลยอย่างเงี้ย ในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าไม่มีแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องชี้วัดว่าการห้ามโฆษณาเนี่ยมาถูกทางแล้ว เพราะไม่ว่าอย่างไรเนี่ยภาคธุรกิจก็พยายามที่จะโฆษณาให้ได้นะครับ แสดงว่าโฆษณามีผลต่อการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การดำเนินการให้ประสบผลสำเร็จเนี่ยทุกภาคส่วนมีความสำคัญครับ ทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ ทั้งในส่วนของผู้ประกอบการและประชาชน ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยจะช่วยลดผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้มาก ถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องดำเนินการนะครับ อย่างเข้มงวด เข้มแข็งต่อไปครับ
ขณะที่ภาคประชาสังคมได้ผลักดันงานรณรงค์ต่างๆ รวมถึงการมองลงลึกไปในระดับวัฒนธรรมที่ต้องขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในระยะยาว
ก็ภาคประชาสังคมก็มีบทบาทร่วมกับภาควิชาการและก็ภาคนโยบายนะครับ ก็ที่เราเรียกกันว่าไตรพลัง ก็ได้ร่วมกันผลักดันให้เกิด นโยบาย โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายคือพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ได้ใช้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการลดปัญหา ที่เกิดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสังคมนะครับ ในฐานะที่เป็นภาคประชาสังคมก็มีหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ไม่ให้ธุรกิจเนี่ยทำผิดกฎหมายหรือหลีกเลี่ยงกฎหมาย ส่วนภาคนโยบายก็ สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นภาคประชาสังคมก็ยังช่วยรณรงค์นะครับให้เกิดการลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การงดเหล้าเข้าพรรษา หรือว่าทำให้แต่ละพื้นที่จัดงานบุญปลอดเหล้างานศพปลอดเหล้าก็ตอนนี้คงมีปัญหาเรื่องที่ธุรกิจแอลกอฮอล์ก็เริ่มที่จะปรับตัว หลังจากมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาก็พยายามหาทางหาช่องว่างทางกฎหมาย ที่จะหลีกเลี่ยงมีคนรุ่นใหม่บางกลุ่มก็อาจจะ คิดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพในการดื่ม จนอาจจะลืมไปว่าถ้าการดื่มนั้นส่งผลกระทบต่อผู้อื่นเนี่ยก็ก็ควรจะระมัดระวังครับจริงเป้าหมายเราไม่ใช่ว่าไม่ให้มีคนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยเลยอันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเราก็เพียงแต่ต้องการให้การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่ในขอบเขตที่ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายครอบครัวแล้วก็ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมครับ
เวลานี้คือเวลาของอนาคตและการเดินหน้าทำงานต่อไปกับการป้องกันนักดื่มหน้าใหม่ด้วยความร่วมมือกันดังที่ผ่านมาเชื่อว่าแนวโน้มนี้จะสามารถเปลี่ยนไปสู่อนาคตข้างหน้าที่สดใสและลดการเผชิญพิษภัยจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้สำเร็จ
เยาวชนของเราคืออนาคตของประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องการเยาวชนที่มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านสุขภาพทางด้านใจ แล้วก็ทางด้านความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ อย่างหนึ่งที่สำคัญคือเยาวชนเนี่ยมักจะ ติดเรื่องของสารเสพติด แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทย เรามีเยาวชนที่เสียชีวิตจากการที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไปขับ รถปีหนึ่งหลายหมื่นคนนะครับ เรามีปัญหาการทะเลาะวิวาทอันเนื่องมาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สังคมเราเนี่ยสร้างค่านิยมบางอย่าง ที่ทำให้เยาวชนมีความรู้สึกว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย เป็นเรื่องธรรมดา แต่จริงๆไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็น สินค้าที่ไม่ธรรมดาเป็นสินค้าที่เป็นอันตราย ต่ออนาคตของเยาวชน หลักการที่สำคัญก็คือสินค้าที่ เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ จะต้องหาซื้อง่าย อะไรที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จะต้องยากเข้าไว้นะครับ เชื่อว่าถ้าเผื่อสังคมของเราได้ช่วยกันทำเรื่องนี้นะครับ อีกสิบปียี่สิบปีเยาวชนของเราในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ แล้วก็พัฒนาประเทศชาติของเราให้ก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญในการเดินหน้าของคนทำงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมช่วยเหลือดูแลและบำบัดรักษาเพื่อวางรากฐานให้แก่อนาคตข้างหน้าให้เป็นสังคมที่ขับเคลื่อนไปได้ด้วยรอยยิ้มและความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป